เอานะฮะวันนี้ก็มาสวนทุเรียนอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็มาฉีดยาครับ ก็พอดีถ่ายนี่ครับใบทุเรียนหน่อยครับ นี่ครับหลังจากที่ฉีดยาไปเมื่อ3 วันก่อนครับไม่ทันครับต้องฉีดอีกแล้วครับ มีตัวแมลงตัวเพลี้ยมากินอีกแล้ว ฝนตกครับอากาศชื้น มันกินใบเร็วครับ ทิ้งไม่ได้ครับไม่เกินสัปดาห์นี้ใบหายเกลี้ยงครับ ครับ วันนี้ก็เดิน ฉีดยาอยู่นะฮะน่ะ ฉีดยาซ้ำอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เพิ่งฉีดไปครับ มาฉีดกันทีนะครับนะครับพ่น ที่ใบครับ เป็นละอองเลย เห็นชัดหรือเปล่าเห็นอยู่ครับ ครับฉีดที่ใบครับฉีดรอบ <laughs> นี่ชื่อยากันอะไรอ่ะ กันลาครับกันลากันแมลงครับ
โอ้ย
ครับ
น่า
ลองไปหาดูเองครับยี่ห้ออะไรครับ แล้วก็มีปุ๋ยน้ำผสมไปด้วย นี่ครับเดินฉีดครับ ทางนี้ก็ปลูกผักเอาไว้นะครับ ผักเอาไว้อันนี้ก็เป็น ถั่วฝักยาว วันนี้ก็แน่นอนครับตำถั่วอีกแล้ว เหมือนกลางวันครับ ทางนี้ก็เดินฉีดไปเรื่อยครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ครบแถว วันนี้เข้ามาพ่นยาหญ้าด้วย ผมเสร็จแล้วครับ
เนี่ยเดือนฟ้าน่ะ
นี่ครับ อายุเดือนหนึ่งนะครับ ตัวนี้
โอ้ยตรงมิถุนา พฤษภาปลายพฤษภา
อายุ1 เดือนครับ
มิถุนาเหรอ
ต้นดู แข็งแรงแล้วครับ แต่ทำไมสีมันออกดำอ่ะ
เป็นล่าเนี่ย
เชื้อรากินนะครับ แต่เชื้อรากินครับแต่ต้น
นี่ตั้งตัวก็พอแล้ว
แข็งแรงครับพอฉีดแล้วเดี๋ยวสีเปลี่ยนแล้วครับ เดินดูครับเดินดูสวนครับ นี่ครับก็ถ่ายเอาไว้ครับชมเล่นๆครับ เดี๋ยวไปเผื่อดูครับ นี่ครับยืนต้องยืนเหนือลมหน่อยครับ <laughs> ลมพัดเข้าตัว อันนี้ก็เป็น เครื่องพ่นแบบ <laughs> อันนี้นะครับมาแบตครับผม มีมิเตอร์วัดเตะ รุ่นนี้ ถังพ่นครับ สมัยก่อนใช้คันโยกเอาครับ <laughs> ปั๊มกัน เดี๋ยวนี้ก็ถ้าสมัยใหม่ก็มีโดรนแล้วครับโดรนฉีดครับ บินฉีด
นี่ก็จะโดนแล้วโดน
นี่เราเอาแค่นี้ก่อน ก็มีต้นใหญ่ครับรุ่นเก่าครับหรือที่เหลือรอดครับผม อันนี้รุ่นใหม่ครับลงใหม่ครับ <laughs> เนี่ยสมัยก่อนก็ปลูกเนี่ยครับทิ้งไว้ในสวนทุเรียนนี่แหละครับเอ้ยทิ้งไว้ในสวนยางพาราครับ <laughs> ทุเรียนรุ่นเก่าครับ แล้วไปลงยางแทน เอาครับก็ ผลพอประมาณครับเดี๋ยวก็ผมก็แยกย้ายครับกลับบ้านครับไปเตรียม พักผ่อน <laughs> นี่ร้อนพอสมควรแล้วครับจะ11 โมงครับใกล้จะ11 โมงแล้ว มากันตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
ไปถึงเช้า
ครับ
เช้าหนึ่ง
พอดีมีภารกิจหลายอย่างครับ พ่นยาด้วยครับพ่นยาหญ้า ตอนเช้า มีเวลาว่างครับก็เลยมาพ่นทุเรียนต่ออีกนิด โอเคครับ พบกันครับในครั้งหน้า รับชมกันเพลินๆครับ ครับที่สวนครับก็มีนกครับ นกเขาอะไรวะ <laughs> นกเขาจุกหรือเปล่า ลงมากิน หาอาหารครับโอ้โหใต้ต้นมังคุดครับดูครับ ไม่รู้ทำรังที่นี่เลยหรือเปล่าไม่รู้ สวยครับดูแล้วก็โอเคครับ <laughs> สวยดี เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ๆดูครับเขาจะหนีไหม อ๋อหนีครับ <laughs> ครับมี 3-4 ตัวนะครับ โอ้มีหลายตัวครับ โอ้ 5-6 ตัวครับมาโชว์ตัวครับ <laughs> ชมนกครับชมนกชมไม้ในสวนครับใต้ต้นมังคุด ไปแล้วครับเข้าไปใกล้เขาเกินไปครับ เดี๋ยวตกใจ ครับ แม่ นก <laughs> โอเคครับ